ก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์ขวัญใจไรเดอร์ ร้านเด็ดหลังเดอะมอลล์บางแค พามากินเตี๋ยวไก่จุกๆ ร้านลับมากแม่ ให้มาข้างหลัง SB Design Square เดอะมอลล์บางแคนะ เดินมาตามนี้เลยค่ะพี่ๆ ร้านนี้เขาเป็นบุฟเฟ่ต์นะ เติมข้อไก่เลือดผักได้ไม่อั้น จะสั่งธรรมดาหรือพิเศษก็เติมได้หมด ธรรมดาราคา สี่สิบ บาท พิเศษ ห้าสิบ บาท สุดคุ้มไปเลยไหมคะ ตักตามใจไปเลยค่ะ ชอบส่วนไหนก็จัดข้อไก่ยั่วกรุบเลือดแน่นๆ โอ้ยฟิน แต่ควรตักในปริมาณพอดีนะคะ เอาที่กินหมดนะ ถ้าไม่หมดโดนปรับนะคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่เต็มชามคุ้มมาก รสชาติดีเข้มข้น ไก่ชิ้นใหญ่ มื้อนี้ทั้งอิ่มทั้งประหยัดเลยสิคะ ร้านนี้เขาใช้พริกคั่วนะ หอมมาก แล้วก็เผ็ดมากด้วย เติมพริกระวังระวังจ้าสาว ปอลอพี่คนขายเขาทำคนเดียวนะคะ อาจจะช้าหน่อยนะ ใครอยากกินก็ตามมาได้เลย ร้านตุ๊กตุ๊กเตี๋ยวไก่ อยู่หลังเดอะมอลล์บางแคนะคะ เปิด สิบโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นค่ะ